สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ป๋ออีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์ป๋อจะพามาชมศูนย์บริการของเรานะครับ ศูนย์บริการของเราในโตโยต้าร้อยเอ็ดสำนักงานใหญ่นะครับ ก็จะรับเช็คระยะนะครับ พี เอ็ม หกสิบ ก็คือเช็คระยะเร็วทันใจภายใน หนึ่ง ชั่วโมงก็รับนะครับ แล้วก็เช็คระยะทั่วไปคือทุกๆ หมื่น กิโลหรือไม่เกิน หก เดือนนะครับ จะซ่อมเบาซ่อมหนักนะครับทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้าศูนย์บริการของเราเยอะมากนะครับ ขอเชิญชวนลูกค้าโตโยต้าทุกท่านนะครับ มาเข้าศูนย์บริการของเราที่โตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ